สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรา จิมมี่นักเดินทางตอนนี้ จิมมี่นักเดินทางก็มาถึงบ้านเพื่อนสมาชิกแล้ว นี่ ยูทูบเบอร์ตอนนี้กำลังอยากเป็นยูทูบเบอร์ ครับตอนนี้เราก็มาถึง แก๊งวาไรตี้แล้ว นี่ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า วันนี้กลุ่มปาร์ตี้จะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวลองทดสอบดูดีวันนี้เพื่อนๆสมาชิก แดกแรงครับหม่อมนะนี่หม่อมถนัดแดกเนี่ย อยู่ใน
เฮ้ยมึงบล็อกเมียกูยัง นี่ป่านนี้มันนอนกิ๊กกิ๊ก
ที่จะยอมให้เธอจากไป
เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้อง
การให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
ที่ฉันยอม
เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
จับเด็ก7 ขวบนี้มีที่ดินเป็นของตัวเองนะ จับที่ตลกกะลา
น้ำปลาเนี่ยมันจะกินยังไง
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทั้งหลายวันนี้ก็ รวมตัว ไปเที่ยว พักผ่อนกัน ที่นครนายก นะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็จะไปที่เล่นน้ำพาครอบครัวพาเด็กๆไปเที่ยวเล่นน้ำ วันนี้เราก็พร้อมเพื่อนสมาชิก รุ่นพี่นะครับนี่ แล้วก็พี่ชาย มีออกเดินทางไปแล้วนะครับชุดหนึ่ง เดี๋ยว ไปถึง แหล่งที่หมายถึงน้ำตก เราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศอีกทีว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่12ดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง คนจะเยอะไหม ไปคลายร้อนกัน ก็ ยังไงเดี๋ยวถึงจุดมุ่งหมายแล้ว เราจะลงให้อีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึง นครนายกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวกัน พาครอบครัวมาเที่ยวจิมมี่นักเดินทางก็พยายามเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อย ชีวิตของนักเดินทาง อยู่ไม่สุข อยู่ไม่ค่อยเป็นที่ ร้อนนะครับ ร้อนรู้ยังไงว่าร้อนร้อนลน <laughs> ก็ เดี๋ยวถึงจุดมุ่งหมายแล้วเราก็จะรีวิวให้อีกทีนะครับตอนนี้ขอขับรถก่อน รอสักครู่ สวัสดีครับ FC เพื่อนๆทั้งหลาย ตอนนี้เราก็มาถึงนครนายกแล้ว ครับ อันนี้เราก็มาได้ ตั้งแคมป์อะไรกันเรียบร้อย มีเพื่อนๆสมาชิกวันนี้มากันเยอะ แก๊งบาหยันหรรษานะครับ เรามากันแล้ววันนี้ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ รอดูไว้ว่าวันนี้เราจะผ่อนคลายกันยังไง ตอนนี้ก็ขอแบบมีปาร์ตี้นิดนึง นี่ดูสุดหล่อของเรา พร้อมลุยน้ำไหม พร้อมไหม พูดดิ พร้อมไหมพร้อม พร้อม เด็กๆพร้อม ผู้ใหญ่พร้อม ทุกคนพร้อมนะครับ นี่เพื่อนๆสมาชิกเรา นี่เราก็มากันเต็มที่นะครับ ออกมากันตั้งแต่ เช้า ก็มัวทะเลถลายนี่ดูอับดุลเลาะห์เพื่อนเรา ยูทูบเบอร์ต้องมียูทูบเบอร์ต้องมีครับขาดไม่ได้ นี่ก็มีอบูบากัสนะครับนี่ มีน้องยุ้ยมีบังอีนมีทุกคนแล้วครับ ฝากเพื่อนๆแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ
ไม่ไหลเข้าไปแล้ว
เด็กๆก็พร้อมที่จะลงน้ำ วันนี้เราก็มาผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆ ครับ เดี๋ยวยังไงเราฝากช่องจิมมี่นักเดินทางไว้ด้วย วันนี้เราก็เดินทางมา ผ่อนคลายนิดนึง นะครับยังไงฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับ นครนายก จิมมี่นักเดินทางวันนี้ <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
กดคล้องกดคล้อง
<laughs> วันนี้ทริปนครนายกเราก็จบแล้ว ก็อาทิตย์ต่อไปเที่ยวหน้าเราจะไปเที่ยวไหนก็จะมาลงให้เพื่อนๆ FC ได้รับรู้นะครับ
แป๊บหนึ่งนะ อ้าววิดีโอเฉย